นี่ครับช่วงหญ้าหนาๆก็ถอนได้นะครับขุดได้นะครับเนี่ยครับ ตัวนี้หญ้าหนาตึ๊บเลยนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เอ็มสอเจริญการช่างนะครับผานขุดมันนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับจากนี่ครับ ผานขุดมันเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ นี่ครับในขั้นตอนการติดตั้งของเรานะครับตัวนี้ก็จะใส่ในส่วนของรูกลางนะครับสามารถขยับได้นะครับจะเอาให้องศาอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราทำมาให้2ตำแหน่งที่ยึดนะครับแล้วก็ตัวเป็นตัวด้านข้างตัวนี้นะครับเนี่ยก็ใส่แขนนะครับซ้ายขวาแบบนี้นะครับแล้วก็แขนซ้ายขวาเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับคลายน็อต2ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับว่าจะให้องศาผานตัวนี้นะครับอยู่ฝั่งไหนนะครับเดี๋ยวเราไปลองไถกันดูนะครับว่าผานขุดมันนะครับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับเนี่ย ติดกับรถไถรุ่น L นะครับ3608นะครับก็ เดี๋ยวเราไปลองไถดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนการใช้งานตัวนี้นะครับก็ช่วยให้เกษตรกรนะครับลดแรงนะครับนี่ครับ ในการขุดมันนะครับง่ายนะครับผม ก็ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับจากราคาปกติ
ไป ก็ต้องไป
ครับ เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับผม นี่ก็ใส่สลักนะครับสลักซ้ายขวาแล้วก็เป็นแขนกลางนะครับเป็นตัวสลักก็เป็นตัวของผานไถของเรานะครับ น้อยยกขึ้นดูหางมันสูงแค่ไหน เดี๋ยวลองยกขึ้นดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับยกขึ้นก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะครับ นี่ครับ เป็นนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ การติดตั้งนะครับในส่วนของผานขุดมันนะครับเอ็มสอเจริญการช่างโรงงานอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับใครที่สนใจอยากจะได้มีเพียง5ตัวสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่จัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะครับ จากราคาปกติ 18,000 บาทนะครับวันนี้เราขายเพียงแค่5ตัวสุดท้ายนะครับเหลือเพียง 15,000 บาทนะครับไม่เกิน200กิโลทางร้านเราจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ 15,000 บาทเท่านั้นนะครับมีเพียง5ตัวสุดท้ายนะครับใครที่อยากจะได้ก็โทรมาเลยนะครับ 0887478136 หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับที่เบอร์นี้ครับ 0887478136 นะครับก็เดี๋ยวจะมีทีมงานไปจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับถ้าไม่เกิน200กิโลนะครับจากจังหวัดมหาสารคามนะครับเราจัดส่งให้ถึงบ้านใครด่วนๆใช้งานตอนนี้ก็รีบโทรมาเลยนะครับสินค้ามีเพียง5ตัวสุดท้ายนะครับผมจากราคาปกติ 18,000 บาทนะครับเหลือ 15,000 บาทนะครับพร้อมจัดส่งฟรีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูการทดลองกันเลยนะครับว่าการติดตั้งผานขุดมันของเอ็มสอเจริญการช่างจะใช้งานดีแค่ไหนนะครับตัวนี้ชนตอไม่สะเทือนนะครับเพราะว่าเหล็กค่อนข้างหนาเลยนะครับผม นี่ครับยกขึ้นแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ ติดกับรถคูโบต้า L36 นะครับนี่ยกขึ้นก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมา ทดลองดูนะครับว่า เนี่ยครับในการขุดมันนะครับหญ้าหนาๆแบบนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอ นาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ การทดลองผานขุดมันเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่น5ตัวสุดท้ายนะครับ ราคานะครับ5ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับผานขุดมันของเรานะครับ มีแค่5ตัวสุดท้ายนะครับ ที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้นะครับ
มันต้องเบียด
นี่ครับ
เดี๋ยวนี้งานเนาะ
หญ้าหนาๆแบบนี้เลยครับนี่
เดี๋ยวนี้งานเลย
ครับ ตัวนี้เราจัดโปรโมชั่น5ตัวนะครับ สุดท้ายนะครับ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ก็ราคาปกตินะครับ 18,000 บาทนะครับ นี่มาอยู่หญ้าหนาๆครับ ราคาปกติ 18,000 บาทนะครับ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือ 15,000 บาท 5 ตัวสุดท้ายนะครับ ยังไม่พอนะครับ ไม่เกิน 200 กิโล ทางร้านเราเอ็มสอเจริญการช่างจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับลดต้นทุนนะครับให้กับเกษตรกรนะครับ เราสามารถปรับองศาได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไม่ขาดนะครับ เนี่ยครับ ไม่ขาดนะครับ หัวไม่ขาดนะครับ เนี่ยครับ พี่น้อง ใครที่สนใจก็นี่ครับ โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างนะครับ ก็เหลือเพียงแค่5ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับผานขุดมัน ตัวนี้เหล็กหนานะครับ ชนใบ 22 นิ้วนะครับ ใบขุด 22 นิ้วนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ เรามาดึงขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ใช้คุณดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะขุดแล้วก็ตั้งตั้งตั้งแบบนี้เลยนะครับ ก็ง่ายนะครับ ในการเก็บ มันนะครับผม
ไอ้ลงไหม
ครับ เนี่ยครับ การทดลองนะครับผานขุดมันนะครับเอ็มสอเจริญการช่างนะครับนี่ครับ
อย่ามากัน
หญ้าหนาๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอนาเชือกนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นการจัดส่งผานขุดมันนะครับนี่ครับ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็มสอเจริญการช่างตัวนี้เราจัด โปรโมชั่นอยู่นะครับ ก็ราคาปกติ 18,000 บาทนะครับ ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ มีเพียง 5 ตัวสุดท้ายนะครับ เราขายที่ราคา ขายที่ราคา 15,000 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ มีเพียง 5 ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ใครที่สนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0887478136 นะครับ ช่างเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ หรือจะแอดไลน์มาสอบถามก็ได้นะครับ พอเราใช้ผานขุดแล้วนะครับ เราก็ใช้คนดึงขึ้นแบบนี้ครับนี่ นี่ครับ โอ้ไม่ขาดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวยกขึ้นให้กล้องดูหน่อยครับ ให้ FC ดูหน่อยครับว่า หัวมันจะขาดไหมเนี่ยครับ นี่ครับ ไม่ขาดนะครับผม
ค่อยๆ
นี่ครับ นี่ครับ ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนแล้วลดแรงนะครับ ผม นี่ครับ นี่ครับ ข้างหลังก็เป็นคนดึงขึ้นนะครับ ก็เราจะขุดแล้วก็ตั้งแบบนี้ไว้นะครับ ผม เนี่ยครับ ดูครับ หัวยาวๆยังไม่ขาดเลยนะครับ ผม เนี่ยครับ